สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันค่ะ เหลืออีกแค่สองราศีเท่านั้นนะจ๊ะหรือราศีมีนกับราศีเมษมากันที่ราศีมีน ก่อนนะจ๊ะ ราศีมีนค่ะวันที่ เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของราศีมีนราศีมีนนะคะ วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนาค่ะ เป็นการดูดวงแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้น วันที่ไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ เอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะคะ เป็นแบบ general reading ดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้น ดูไว้เป็นบันเทิง ดูไว้เป็น guideline ดูไว้เป็นขำๆ ดูเพราะว่าไม่มีอะไรจะดูประมาณนั้นจ้ะ มา มีนจ๋า สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภานี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร ขอพลังงานหลักคุณหนึ่งใบ รออะไรอยู่จ้ามีนจ๋า หมด passion กับใครแล้วเหรอ The World The The Hangman The ว้าว ขึ้นมาเป็น Major Arcana Temperance โอเค คนที่คุณรักนะคะ คนที่คุณรัก เขารู้สึกยังไงกับคุณ ทะเลาะกันเหรอจ๊ะ ทะเลาะกันเหรอ มีความคิดเห็นที่ไม่ลงรอย การทะเลาะเบาะแว้ง โอเค คนที่คุณรัก แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ แนวโน้ม แนวโน้ม แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ มันแบก มันเหน็ด มันเหนื่อยเนาะ แบกไว้เต็มบ่าเต็มไหล่ ความรู้สึก แบกอะไรไว้จ๊ะ แบกความรู้สึก แบกสิ่งที่ไม่ดี แบกอะไรไว้เต็มบ่า อ่ะ ไพ่ของคุณหนึ่งใบนะคะ ไพ่ของคุณหนึ่งใบ อ่า เป็นพลังงานหลักของคุณ แล้วก็ความรู้สึกในด้านของความรักของคุณหนึ่งใบ แล้วก็ คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้สองไม้เท้าค่ะ Two of Wands ไพ่ใบนี้เป็นลักษณะของถ้าเป็นกิจการของการงานนะคะ การขยับขยายการงาน การขยับขยายความคิดมีอะไรความคิดริเริ่มนะคะ การความสัมพันธ์ คือ เรียกว่ารอ การรอดีกว่า การเฝ้ารอบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคนที่ทำงานที่ติดต่อกับต่างประเทศจะดีนะ เป็นการที่เป็นธุรกิจที่ค้าขายกับต่างประเทศอะไรแบบเนี้ย มันจะดี การเฝ้ารอเหมือนคนที่เฝ้ารอกิจการ ทำงานไปแล้ว รอผลกำไร รอสิ่งที่จะได้ตอบกลับมาว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดี หรือเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ อืม เป็นลักษณะของการรอ ถ้ามีหุ้นส่วนเป็น partner หุ้นส่วนสองคนขึ้นไป ถ้าจะทำอะไรจะประสบความสำเร็จได้ดี การรอการวางแผนอนาคต การมองไปสู่ความสำเร็จ คือระยะของการเริ่มต้นที่จะทำอะไร เขาเรียกว่ากำลังคิดได้เริ่มวางแผนที่จะทำอะไรในวันข้างหน้า หรือถ้าในด้านของความรักเนี่ย ในด้านของความรักการรอรออะไร รอเราได้อะไร <laughs> รอเราได้อะไรจ๊ะ รอเราได้อะไร การรอรออาจจะเป็นลักษณะของการรอ เอ่อ พัฒนารอที่จะดูความสัมพันธ์ที่มันจะพัฒนาไปได้ไหม ประมาณเหมือนว่าจุดของความรักมาถึงจุดจุดจุดหนึ่งแห่งความต้องการ ถามว่ามันจะเป็นมันจะมีความรุนแรงนิดๆ ความปรารถนามันจะมีความต้องการที่ค่อนข้างรุนแรง เพราะไพ่ ไพ่ไม้เท้าเป็นไพ่ที่มีความปรารถนาค่อนข้างรุนแรง ถามว่าคุณยังถือเขาไว้ในมือไหม ใช่ เขายังถือคุณไว้ในมือไหม ก็ใช่ เช่นกัน รอว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง หรือว่ามองดูว่าอนาคตความสัมพันธ์นี้ มันจะไปกันได้ไหม มันเป็นจุดเริ่มต้น ของความรัก หรืออาจจะเป็นจุดสิ้นสุดของความรักก็เป็นไปได้ นะคะ อ่า ไพ่ห้าใบของคุณค่ะ King of Wands ค่ะ The World The Heart The Hangman Temperance สามถ้วย King of Wands อดีตที่ผ่านมาของคุณเนี่ย คุณมองความรักความสัมพันธ์นี้แล้วคุณหันหลังให้ละ คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่อยากได้มันละ คุณเหนื่อยกับมันมามาก หรือคุณรอมันนานเกินไป การเฝ้ารอว่าสิ่งที่ สิ่งที่ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนมันรอนานเกินไปละ คุณไม่อยากที่จะรอแล้วค่ะ King of Wands มาบอกว่าคุณหันหลังให้กับใครคนหนึ่งแล้วค่ะ The World มาบอกว่าคุณจบจากสิ่งสิ่งหนึ่ง The World คือไพ่ Major Arcana ซึ่งมีความแม่นยำค่อนข้างสูง The World มาบอกว่าคุณจะพยายามจบจากสิ่งสิ่งหนึ่งและเริ่มต้นใหม่กับสิ่งสิ่งหนึ่ง เพราะว่าที่ผ่านมาคุณเหนื่อย คุณช้ำใจ คุณชอกช้ำ คุณระกำใจ The Hangman เป็นไพ่ที่ผิดหวังค่อนข้างทุกข์ระทมกับความรัก ต้องอยู่กับความรักทั้งทั้งที่มันไม่มีความสุข ต้องทนอยู่ ต้องทนอยู่ หรือในความรักครั้งนี้ทนอยู่แล้วไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอนาคต ไม่เห็นความสัมพันธ์ ไม่เห็นอะไรในอนาคตที่มันดีขึ้น หรืออนาคตที่ การมีความสัมพันธ์ครั้งนี้อนาคตที่มองไม่เห็น ประมาณนั้น คุณพยายามทำใจค่ะ balance balance จิตใจ ทำ balance คือการ balance จิตใจ พยายามทำใจไม่ให้รักมากไป ไม่ให้ชอบมากไป ให้กลับมารักตัวเอง ให้อยู่กับตัวเองให้ได้โดยที่ไม่มีคนคนนั้นน่ะนะ คุณอาจจะคุยกับคน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูลมเมถุนตุลกุมค่ะ ราศีธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก อะไรอีก ดินพฤษภกันมังกรมาทุกธาตุเลยจ้ะ เพราะว่าในความสัมพันธ์นี้มันมีสามถ้วยด้วยล่ะ สามถ้วยหมายถึงคน คนเก่าเพื่อนเก่า คุณอาจจะไปปาร์ตี้ไหมไปสังสรรค์กับเพื่อนไหมหรือว่าความสัมพันธ์ของคุณนี้มี third party ค่ะ third party มันเลยทำให้คุณไม่มีความสุขสักเท่าไหร่ คุณบล็อกใครแล้วค่ะบางคนบล็อกกันจริงๆนะคะบล็อกในโซเชียล บางคนสืบยังมีการสืบยังมีการส่องถึงบล็อกไปแล้วก็อยากดูซิว่าเขาไปยังไงเขามีคนใหม่หรือยังเขาไปมีคนใหม่เขามีความสุขกันดีไหม The High The High Priestess คุณกำลังใช้เซนส์ใช้สัมผัสของคุณนำทางกับชีวิตของคุณแล้วค่ะการที่คุณอยู่คุณรู้ว่าคุณไม่ได้อะไรการที่คุณไปคุณก็รู้ว่าน่าจะดีกว่าเพราะฉะนั้นช่วงนี้อารมณ์คุณก็ค่อนข้างหงุดหงิดขึ้นขึ้นลงลงด้วยคุณบอกว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ลับๆรู้กันอยู่สองคนแบบเนี้ยมันนานเกินไปแล้วคุณรู้สึกว่ามันมันน่าจะพอสำหรับคุณได้แล้ว The Death ใช่มันน่าจะจบได้แล้วสำหรับการที่คุณอยู่ กับความสัมพันธ์แบบนี้ความสัมพันธ์ที่มันทุกข์ทรมานและไม่มีความสุขเจ็บปวด ขออีกหนึ่งใบค่ะ The Devil <laughs> คุณอาจจะคุยกับราศีพฤศจิกราศีมังกร The Devil มาบอกว่าบางครั้งในความสัมพันธ์นี้คุณก็ on on off off รักรักเลิกเลิกเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับกันมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานมาก พยายามตัดใจพยายามตัดใจกับความสัมพันธ์นี้แต่ตัดใจยังไงก็ตัดใจไม่ขาด ยังมีการวนไปวนกลับกันอยู่ในความสัมพันธ์นี้ The Devil เป็นความรู้สึกเป็นไพ่ของความ เป็นไพ่ปีศาจไพ่ที่ไม่ได้ให้ความสุขมันมีความรักรักที่ต้องแอบคบลักลอบรักที่เขามีรักคนที่เขามีเจ้าของแล้วความสัมพันธ์ไม่ดีแต่ก็ต้องอยู่อยู่เพราะอะไรอยู่เพราะรักเพราะว่า Devil มันเป็นอะไร <coughs> มันเป็นไพ่ของ การติดบ่วงติดห่วงกับความรู้สึกความรู้สึกนึกคิดที่มันอยู่ในก้นลึกของหัวใจคุณมันเป็นไพ่แห่งเวรกรรมตักชาติอดีตคุณกับเขาเคยเจอมามาผูกพันกันในชาติอดีตและมาถึงชาตินี้คุณก็ยังผูกพันกันลึกๆมันตัดกันไม่ตายขายกันไม่ขาดค่ะมีความรู้สึกว่าหลายครั้งที่พยายามแล้วล่ะพยายามที่จะเลิกพยายามที่จะตัดสินใจพยายามที่จะเดินออกมาแต่ก็ทำไม่ได้สักทีเลยเพราะมีเดวิลมานี่แหละ เขาคนนั้นของคุณคิดยังไง ห้าดาบค่ะ King of Cup ค่ะ Judgment แล้วก็หกคทาแล้วก็ King of Pentacles เขาบอกว่าที่ผ่านมาเขาเบื่อนะเบื่อการทะเลาะ เบื่อการทะเลาะความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยการทะเลาะมีความรู้สึกว่าถ้าจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ถ้าจะต้องทะเลาะกันแบบนี้บางทีการทะเลาะกันไม่ได้สร้างความสุขจบกันดีไหม เขาอาจจะคิดว่าอยากจะจบกับความสัมพันธ์นี้หรือ หรือที่ผ่านมาคุณกับเขาได้จบกันไปแล้ว เพราะมันมีความคิดเห็นที่สวนทาง เราพูดอย่างเขาคิดไปอย่าง เราบอกอย่างเขาทำอย่าง ซึ่งไพ่ของห้าดาบเป็นลักษณะของคนที่ค่อนข้างมีอีโก้ มีค่อนข้างมีอีโก้มาก มีเหตุผล คือมันมีเหตุผลของแต่ละฝ่ายอ่ะ เออ มันไม่มีแพ้ไม่มีชนะค่ะ แต่มันมีแต่ความเจ็บทั้งคู่ ไพ่ใบนี้มาเตือนว่าการลดอีโก้ลง การต่อสู้ ซึ่งได้ชัยชนะ แต่ชัยชนะที่คุณได้คือความเจ็บปวดของคุณ ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มาเตือนว่าควรจะลดลดอีโก้ลงหน่อย ความสัมพันธ์จะได้ไปแบบดีๆ การประนีประนอม การพูดกันแบบมีเหตุผล การพูดกันแบบว่าใช้สติ อย่าใช้อารมณ์ประมาณนั้น ในบางคนนะคะ จบกันไปแล้วเมื่อในอดีตที่ผ่านมา อาจจะมีการจบกันไปแล้วนะคะ อืม ในบางคนนะ King of Cup แต่เขายังถือคุณไว้ในมือเลย เขายังรู้สึกถึงคุณได้ เขายังมีความต้องการ เขายังมีความรักให้กับคุณ ยังมีความต้องการ แต่ถามว่าเขาจะทำอะไรไหม เขาก็ไม่ทำค่ะ เขาจะนั่งถือคุณไว้แบบนี้ เขารู้สึกเขายังรักคุณยังผูกพันยังอะไรอาวรณ์ คิงคนนี้จะไม่ค่อยดราม่ากับใครนะคะ เขาจะไม่ค่อยดราม่ากับใครถ้าไม่จำเป็น เพราะว่าเขาเป็นคนค่อนข้างจะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกได้ดี แล้วก็จะไม่แสดงออกนะความรู้สึกใดๆสักเท่าไหร่ เป็นคนที่เงียบ ใครดราม่าดะใครดราม่ากับเขา เขาก็จะนิ่งๆ Judgment คือการปลดปล่อย เขาบอกว่าเขาอยากหลุดพ้นจากความรู้สึกเหล่านี้เหมือนกัน ความรู้สึกที่มันไม่ดี ความรู้สึกที่ต้องทะเลาะ ความรู้สึกหงุดหงิด ความรู้สึกที่มันแย่ เขาอยากได้ความสุขของเขาเมื่อก่อนคืนมา เขาถือคุณไว้ในมือแหละ เขายังอยากมีคุณอยู่ในใจ อยากเขาอยู่ เขายังมีคุณอยู่ในใจอยู่ค่ะ แต่เขาจะไม่ทำอะไรทั้งนั้น เขาจะเงียบ เขาจะเฉย เขาจะเน่งใส่คุณแล้วค่ะ เขาจะเน่งแล้ว ขออีกหนึ่งใบสิ เขาจะกลับมารักตัวเอง เขาบอกว่าเขาจะกลับมารักตัวเองค่ะ เขาจะไปโฟกัสกับตัวเองเป็นหลัก โฟกัสกับหน้าที่การงาน โฟกัสกับเงิน โฟกัสกับ ชีวิตที่ต้องดำเนินต่อไป หาเลี้ยงชีพ แล้วก็รักตัวเอง การเริ่มต้นใหม่กับตัวเขาเอง เขามองคุณหรือเขาเองพยายามทำตัวให้เป็น The Empress The Empress เป็นผู้หญิงที่หรือเป็นผู้ชายก็ได้ ที่มั่น ที่เป็น เป็นคนที่โปรไฟล์ดีๆ นะคะ เป็นคนที่ เป็นคนที่ดูแลคนอื่นได้ดี ประมาณนั้น ระวังนะคะ ถ้าเป็นผู้ชาย ระวังไปทำเขาตั้งครรภ์ ถ้าเป็นผู้หญิงระวังไปทำเขาท้อง เอ้ย ถ้าเป็นผู้หญิงระวังตั้งครรภ์ ถ้าเป็นผู้ชายระวังไปทำเขาตั้งครรภ์นะคะ หรือเขาไปจีบคนใหม่แล้ววะ เขาไปมีคนอื่นแล้วหรือเปล่าจ๊ะ ขอดู The Empress คือคุณไหม The Empress ใช่คุณไหมคะ ขอดูซิ The Empress ใช่คุณไหม ใช่คุณไหมผู้หญิงที่ตรงไปตรงมา ผู้หญิงที่ หวานผ่าซากไม่หวานผู้หญิงที่ค่อนข้างจะใจร้อน รู้สึกว่าต่างกันไม่ใช่คุณนะ เขาไปมีความรักกับใครไม่รู้ The Empress คือแม่ของลูกเขาหรือเปล่าจ๊ะ ในความสัมพันธ์เนี้ย คือเขามองว่าแม่ของลูกเขาสำคัญที่สุดหรือเปล่า เขารักคนนี้คนนี้หรือเปล่าจ๊ะ ใช่ ครอบครัวเขาจริงๆด้วย จริงๆด้วย ไพ่ของคุณนะคะ มองได้สองประเด็นนะ เขากลับไปรักแม่ของลูกเขาค่ะ เขารักคนนั้น เขาเทิดทูนบูชา เขาเห็นคนนั้นเป็น The Empress ของเขา เป็นครอบครัว เป็นความรัก ซึ่งถ้าจะให้เขาเลิกกับผู้หญิงคนนี้ไปหาคุณ คงจะไม่ โอเค แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ Queen of Pentacles ค่ะ เก้าถ้วย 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 Queen of Pentacles เก้าถ้วย สิบไม้เท้า แล้วก็สิบเหรียญ Queen of Wands มีคนมีครอบครัวแล้วจริงๆด้วย Queen of Pentacles คุณอาจจะถือเขาไว้ในมือ คุณยังรู้สึกถึงเขา จริงๆเขาก็รู้สึกถึงคุณนั่นแหละ ใจเขาก็ยังมีคุณอยู่ ใจเขาก็คิดถึงคุณอยู่ แต่ว่า เขาก็ไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณจะไป เก้าถ้วยมาบอกว่าเขากลับมารักตัวเอง คนคนนี้ค่อนข้างจะเย่อหยิ่งและมารักตัวเองแล้วค่ะ ถ้าในความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณไม่อยู่ ก็ไปก็ไป เขาก็ไม่ว่าอะไร ไปก็ไป เขา เขา ไม่สามารถทำอะไรให้คุณได้ เขาทำได้เท่านี้ เขาทำได้เท่าที่ทำ ทำได้เท่านี้ของเขาคือเหตุผลของเขาทำได้เท่าที่ทำ คุณรู้สึกหนักอึ้งไหม รู้สึกเหน็ด รู้สึกเหนื่อย รู้สึกทุกข์ไหม แบกอะไรไว้ เต็มบ่าเลย วางมันลงซะ เขามีการวางแผน เขาเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ดีนะ คนของคุณเนี่ย อาจจะมีทรัพย์สินเงินทองไพ่สลับกันได้นะคะ อาจจะมีทรัพย์สินเงินทอง มีมรดก มีเงินทอง มีความมั่นคงในชีวิต คุณอาจจะเป็นแม่ม่ายหรือพ่อม่ายก็ได้ คุณอาจจะเป็นก็ได้ ไม่เป็นก็ได้ คุณเป็นคน friendly คุณเป็นคนมีเสน่ห์หรือเปล่าจ๊ะ มีนจ๋า คุณบอกว่าความสัมพันธ์ยากลำบาก เขาถือดาบคุณก็ถือดาบค่ะ คุณกับเขาเป็นคู่นะ เป็นคู่เวรคู่กรรม เป็นคู่เวรคู่กรรมที่สะสมเนื้อชาติอดีตที่สร้างกันมา แล้วชาตินี้ยังต้องมาเจอกันนะจ๊ะ โอเค เขาคิดยังไงกับคุณ เขานิ่งเฉยใส่คุณแล้วค่ะ เขาเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์แบบนี้แล้ว เขากำลังคิดและเดินจากไปเพื่อไปหาสิ่งใหม่ เขาบอกว่าเขาไม่สามารถความชัดเจนคุณได้หรอก เขาพยายามคิดทบทวนไตร่ตรอง เขาพินิจพิเคราะห์แล้ว เขามานั่งคิดแล้วในความสัมพันธ์นี้ ถ้ามันไม่สามารถไปกันได้แบบธรรมดาแบบนี้ มันไปได้ในสถานะที่ไม่มีสถานะให้ค่ะ ไปได้เรื่อยๆ คบกันแบบนี้ เป็นกันแบบนี้ สถานะไม่มีให้อยู่ได้ไหม ถ้าอยู่ไม่ได้ก็ ก็เขาก็ไป เขาก็ไป เขาไปแล้วค่ะ เขาไม่ตัดสินใจเลือกค่ะ เขาไม่ตัดสินใจเลือก เขาจะไม่เลือกอะไรทั้งนั้นค่ะ เขาไม่ต้องการที่จะเลือกอะไรทั้งนั้น คุณหลักคิดยังไงกับเขาคะ มีน The Sun ค่ะ คุณกลับมารักตัวเอง กลับมามีความสุข หรือคุณได้รับรู้ว่า รับรู้ว่าที่ผ่านมา เขา เขา ไม่ได้รู้สึกรักคุณเหมือนที่คุณรักเขาหรือเปล่า บางครั้งความเป็น The Sun ทำให้คุณได้ปลดเปลื้องอารมณ์และความรู้สึก อาจจะได้รับรู้ในบางสิ่งที่คุณค้างคาใจอยู่ มันจะได้รู้ว่าในความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาไม่ได้ คุณเครียดนะ ค่อนข้างเครียด นอนไม่หลับจิตตก วิตกกังวลมากมาย รู้สึกผิดหวัง รู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่ผ่านมา รู้สึกว่าแต่มันก็ได้รับการปลดปล่อยแล้วในสิ่งที่คุณได้รู้ มันเหมือนบางสิ่งบางอย่างที่คุณคาใจมันได้รับการปลดปล่อยออกมา แต่การปลดปล่อยนั้นมันได้ความรู้สึกของ The Sun คือฉันจะได้รู้สักที แต่ถามว่าทำให้ฉันมีความสุขไหมกันที่ได้รู้ไหม คุณมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณวิ่งตามเขาคุณเหนื่อย คุณคิดถึงเขานะ รักครั้งนี้อาจจะเป็นรักเก่า คนรักเก่า คุณคิดถึงเขา คนรักเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัย คุณบอกว่าคุณวิ่งตามเขาคุณเหนื่อยค่ะคุณเหนื่อย และคุณเสียใจกับเวลาที่มันผ่านไป ต้องมาเสียเวลากับคนคนหนึ่งที่เขาไม่ได้จริงจัง ไม่ได้รักเราจริงๆ อืม คุณกำลัง คิดว่าในสิ่งที่ผ่านมาคุณไม่ได้รับความยุติธรรมค่ะ กับความสัมพันธ์นี้เลย คุณเป็นผู้ถูกกระทำและไม่ได้รับความยุติธรรม คุณกำลังกลับมาหาความยุติธรรมให้กับตัวคุณเองค่ะ Justice ได้เท่าไหน ทำเท่านั้น คุณจะทำแบบนั้น ถ้าเขาทำแบบไหนกับคุณ คุณก็จะทำแบบนั้นกับเขาเช่นกัน อืม อ่ะ ในบางคนที่จบกันไป บางคนที่เบรกกันไป ในบางคนที่เงียบกันไป เลิกกันไป นิ่งกันไป หรือความสัมพันธ์ที่สั่นคลอนอยู่นะตอนนี้ มันเป็นยังไงคะ สามารถกลับมาได้ไหม ความสัมพันธ์นี้ มันสามารถกลับมาได้ไหมคะ ในความสัมพันธ์นี้ มันมีความสัมพันธ์ที่ ที่มันไม่ดี เงียบกันแล้ว เลิกกันแล้ว การเฝ้ารอใครบางคน การเดินจากไปเพื่อหาสิ่งใหม่ อีกคนหนึ่งเดินจากไปแล้วยังคิดถึง อีกคนเดินจากไปเพื่อไปหาสิ่งใหม่ในวันข้างหน้า The Tower มันจบแล้วค่ะ มันจบแล้ว The Tower มันจบลงอย่างสมบูรณ์ อย่างจริงจัง เพราะมีความมุ่งมั่นกับคนบางคนที่คิดว่า ควรจะหยุดและจบ หรือบางสิ่งบางอย่างมันพังทลายลงมาโดยที่คุณไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยด้วย คุณยังคิดถึงยังเฝ้ารอ หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะ อืม เพราะว่ามันยังมี มันมีไพ่ถึงสองใบที่มาบอกว่าการเดินจากไปก็จากไปแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าจะหมดรัก ความรักมันยังคงอยู่ ความต้องการ ความโหยหา ความผูกพันยังคงมี โอเค ถ้าไม่ ถ้าไม่กลับแล้ว อ่าถ้าไม่กลับมาแล้วเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้คะคนของคุณเนี่ยเขาจะทำยังไง เขาบอกว่าเขาเรียนรู้สิ่งที่ผ่านมากับคุณแล้วเขารู้สึกว่า มันอึดอัดมันเสียใจมันเกินจะบรรยายกับความรู้สึกนี้มันเจ็บโดนทิ่มซ้ำๆซ้ำๆที่เดิม เขาบอกว่าเขารักคุณนะ เขารักคุณนะแต่ความรักของเขา มันไม่ได้มีค่าอะไรเพราะฉะนั้นเขาถึงเดินจากไปเขาพยายามคิดทบทวนไตร่ตรองดีแล้วและเขาจะ ไปหาความรักดีๆ เขาต้องการความรักดีๆความรักที่ยั่งยืนความรักที่ไม่ต้องเจ็บปวดแบบนี้คุณอาจจะคุยกับราศีกันย์ค่ะ ปล่อยไปดิ แต่เขาก็ยังถือคุณไว้นั่นแหละเขายังไม่ได้ลืมคุณหรอก โอเค คุณล่ะมีคนใหม่เข้ามาไหมมีน คุณกลับไม่ได้ไปไม่ถึงกับความสัมพันธ์นี้ไม่รู้จะทำยังไงยังกักขังตัวเองไว้ในความทรงจำเดิมๆยังคิดถึงแต่เรื่องเดิมๆยังคิดถึงความผูกพันระหว่างเราในความคิดของคุณคุณเบื่อกับการทะเลาะคุณพูดอย่างหนึ่งเขาคิดไปอย่างหนึ่งคุณทำอย่างเขามองไปอย่างคุณยังอยากมีความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ยังอยากกักไว้อยู่แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ ความในใจของคุณอยากมีก็อยาก อยากมีเขาแต่เราไม่ทะเลาะกันได้ไหม อยากตัดเขาแต่เรากลับมาดีกันได้ไหมใจของคุณกำลังแบ่งเป็นสองทางค่ะ เพราะความอยากมีเขากับความไม่อยากมีเขาอยู่พอๆกันเลย คุณ คุณมีครอบครัวคุณนึกถึงครอบครัวคุณเป็นหลักค่ะหรือคุณกลับไปอยู่กับครอบครัวคุณแล้วหรือบางคนกลับไปอยู่กับพ่อแม่พี่น้อง คุณมีคนใหม่เข้ามาไหมไม่มีค่ะยังไม่มี ยังมองไม่เห็นแต่อาจารย์มองว่าคุณก็มีคนคุยเฉยๆแหละคนคุยนะมี อ่ะ เขาฝากบอกคุณห้าใบ เขาฝากบอกได้เขาจะบอกอะไรคุณคะ เขาฝากบอกว่าเขาคิดถึงคุณนะ คุณกับเขายังวนๆเวียนๆยังป้วนเปี้ยนมองเห็นคุณกับเขายังถือกันไว้ในมือ บางคนอยากกลับมานะเริ่มต้นใหม่แต่การกลับมาเริ่มต้นใหม่นั้น การกลับมาเริ่มต้นใหม่นั้นมันถ้ามันทำให้การเริ่มต้นใหม่แล้วเขาต้องมากลับมาอยู่ในสภาพเดิมๆมาอยู่ในเงามืดเหมือนเดิม มาอยู่ในสิ่งเดิมๆที่เป็นอยู่เขาบอกว่าเขากลับ เขาไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่าเขาบอกแบบนี้หรือเขาอยากให้คุณเองกลับมาอยู่ในเงามืดของเขาเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณแต่ ต้องเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เคลียร์ ปัญหากันหมดแล้ว คุณฝากบอกเขาห้าใบคุณคิดถึงเขาค่ะ คุณยังผูกพันกับเขา ยามหลับยามนอนยามตื่นยังฝันคุณยังเห็นเขาอยู่เลย คุณอยากให้เขากลับมาแต่คุณเป็นคนใจร้อนนะดื้อยอมหักไม่ยอมงอ อืม คุณพยายามไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเพราะคุณเสียใจมากๆ คุณไม่ คุณมองว่าเขาไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้เลย เขาไม่สามารถตอบคำถามอะไรคุณได้ เขาสามารถไม่ให้ เขาไม่สามารถให้ความชัดเจนคุณได้ เขาไม่ให้อะไรกับคุณเลย สิ่งนี้แหละที่คุณจะไป อ่า คุณไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินกับชีวิตและทรัพย์สินคุณแล้วค่ะ ขอไพ่แนะนำห้าใบ อีโก้ไม่ได้ช่วยอะไร ความฉลาด การมองถึงความสัมพันธ์ การเริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเอง ระวังท้องนะคะ ไพ่บอกว่า ไพ่แนะนำว่าการกลับมารักตัวเองน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด คิด คิด คิดอย่างชาญฉลาด ว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมา คุณได้รับความเจ็บช้ำมาพอหรือยัง คุณได้สิ่งที่เขาทำกับคุณ มันเขาทำอะไรบางอย่างกับคุณแบบ เขาไม่สนใจ เขาไม่ใยดี เขาไม่ให้ เขาไม่ให้ความสำคัญ เขาไม่ดูแลมามานานพอหรือยัง ไพ่บอก ถ้ามันนานพอไปแล้ว ถ้ามันเจ็บมากขนาดนั้น ก็จบความสัมพันธ์ซะเถอะ เราเริ่มต้นชีวิตใหม่ซะ การเริ่มต้นใหม่ของชีวิตคน เริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันค่ะ มีสิ่งดีๆที่อยู่ที่หน้าเรา เราสามารถเริ่มต้นกับชีวิตเราได้ทุกวัน พระอาทิตย์ขึ้นทุกวัน เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตเริ่มได้ทุกวัน ไม่ว่าคุณจะเริ่มจบวันนี้และเริ่มพรุ่งนี้ ไม่ว่าจะจบพรุ่งนี้และเริ่มบรรลืน เริ่มใหม่ได้ทุกวัน แค่เพียงแต่คิดว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้คุณมีความสุขไหม ถ้าต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนหรือความสัมพันธ์ที่สองของใคร ถ้าไม่มีความสุขก็เดินออกมาซะ ชีวิตคุณยังไปอีกไกล ชีวิตคุณยังมีอะไรดีๆในวันข้างหน้าอีกเยอะที่คุณต้องพบต้องเจอ เพราะฉะนั้น The Star มาบอกว่า พยายามเยียวยาจิตใจยิวตัวเอง เพื่อให้ลุกขึ้นมากับเช้าวันใหม่ กับแสงตะวันที่มันอาจจะดีกว่าเมื่อวาน นะจ๊ะ มีนจ๋า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ